มีตัวนี้จับใส่เข้าไป
อุ้ยประกอบง่ายมากเลย
มีกล้อง GoPro ไหมกล้อง GoPro
ปั๊บแค่นี้นะครับ
อ่ะ
กล้อง GoPro อยู่ปะ
ส่วนปุ๊บเราจะถ้าเราจะหมุนอะไรเงี้ยเรากดตรงนี้ก่อนปุ๊บ แล้วก็ มันก็จะเคลื่อนได้อืม
บีบบีบไว้บีบบีบแล้วก็หมุน
มันก็จะเคลื่อนได้ ปุ๊บ
อันนี้แบบอันนี้เหมาะ
ถ้าเวลาจะแกะก็คือเอาออกมา
เหมาะสำหรับนานาแบบชอบถ่ายคลิปเลยนะคะพี่เพราะว่าอันเนี้ยมันติดกับกล้อง
อ่า
GoPro ใช่ไหมพี่เต้ย
ปุ๊บ
ใช่ใช่
แล้วก็ออกมาอ่า
ง่ายมาก
เราจะติดตัวอย่างให้ดูไหม
ได้ครับ
มือใหม่ก็ทำได้นะคะ
พีเตอร์ต้องมาหน่อย
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวหนูไปถือกล้องให้พี่เต้ย
ถือเออโอเคพีเตอร์ต้องมานะครับเดี๋ยวเราต้องให้ผู้ชำนาญการนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญ
ไม่ได้ใช้นานก็ลืมนะ
ตัวนี้ นอกจากจะมีไซส์ไซส์เล็กนะ
มันมีหลายไซส์นะครับมันมีหลายไซส์
Portrait นะครับ อ่ะเราจะติด
มีสามไซส์ปะ
ติดแค่ตัว
ใช่
Portrait มาก่อน
จริงๆมีสี่ไอ้สามไซส์สี่ไซส์แต่หมดไปแล้วไซส์หนึ่งป่ะ
ส่วนอันนี้นะครับ ครับเอ่อครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ Panfish Pro นะครับตัว Panfish อันนี้ Panfish เฉยๆนะอันนี้ Pan